กรณีที่เกิดขึ้นจังหวัดสมุทรปราการนะคะ กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยกพวกตีกันในโรงพยาบาลค่ะจำนวนเนี่ยกว่าครึ่งร้อยเลยนะคะ เพราะว่าไม่พอใจที่หมอเนี่ยรักษาเพื่อนของตัวเองช้าค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นภายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล 2 แห่งด้วยกันค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงพยาบาล 2 แห่งเนี่ยตั้งอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยบุกเข้าไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ จากรายงานเนี่ยเห็นว่ามีทั้งคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่ได้รับบาดเจ็บด้วย เพราะว่า ทางกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยไม่พอใจ เพราะว่าหมอให้การรักษาเพื่อนของตัวเองช้านะคะ โรงพยาบาลที่เกิดเหตุก็คือโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการ แล้วก็โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้านะคะ เหตุการณ์แรกเนี่ยคือที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการค่ะ กลุ่มวัยรุ่นบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายหมอแล้วก็พยาบาลนะคะ ขณะที่หมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยกำลังช่วยเหลือเพื่อนของพวกเขาอยู่เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยถูกของมีคมแทงมาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะที่ทีมแพทย์กับพยาบาลกำลังให้ความช่วยเหลือคนเจ็บอยู่เนี่ยกลุ่มของผู้บาดเจ็บเนี่ยก็บุกเข้ามาในห้องนะคะ เพราะว่าไม่พอใจที่หมอเนี่ยรักษาเพื่อนของตัวเองช้า เข้าไปทำร้ายแพทย์แล้วก็พยาบาลถึงห้องฉุกเฉินเลยนะคะ จนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาหวาดกลัวกันมากเลยค่ะ ต้องรีบวิ่งกันหนีตายออกมาจากห้องฉุกเฉินนะคะ ที่สำคัญตอนนั้นอย่างที่บอกคือหมอเขาก็กำลังรักษาคนป่วยอยู่ด้วย ก็เลยไม่สามารถช่วยชีวิตผู้ที่บาดเจ็บเอาไว้ได้นะคะ สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตเพื่อนของพวกเขาไว้ได้ค่ะ เนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยหมดสติแล้วก็หัวใจหยุดเต้นก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลแล้ว ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเข้ามาระงับการก่อเหตุครั้งนี้นะคะทำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยแยกย้ายกันมาที่หน้าโรงพยาบาล แต่ยังไม่จบนะคะ พอไปถึงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยปรากฏว่า ไปก่อเหตุต่อยกันอีกค่ะ แล้วก็ไปเนี่ยรุมกันอีกหน้าโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยทราบว่า คู่อริของพวกเขาเนี่ย ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นเคลื่อนไปค่ะที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะคะ ยกพวกไปก่อเหตุตีกันต่อค่ะที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งเนี่ยชื่อโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้านะคะ ห่างกันไม่กี่กิโลเมตรค่ะ ก็บุกเข้าไปเลยเนี่ยนะคะ พยาบาลผู้หญิงที่อยู่เนี่ยก็โดนลูกหลงไปด้วยค่ะ ก็เข้าไปถึงเนี่ยไปเอาโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทุ่มใส่กันนะคะ ทั้งหมอทั้งพยาบาล โดนลูกหลงกัน แบบ ชุลมุนมากนะคะ ภาพเหตุการณ์ที่ออกมาเนี่ยกล้องวงจรปิดก็สามารถที่จะเก็บภาพเอาไว้ได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่แล้วคนที่ไป รับการรักษาพยาบาลเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ก็พากันวิ่งหนีเลยนะคะ แต่แม้ว่าจะมีการเข้ามาควบคุมของเจ้าหน้าที่ แต่ว่าดูเหมือนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวอะไรเลยค่ะ หมอพยาบาลเนี่ยต้องวิ่งหาที่กำบังกันเลยนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนลูกหลง อาจจะมีอาวุธเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ก็เลยต้องรีบเอาชีวิตรอดกันก่อนค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 2 แห่งโรงพยาบาลนี้ก็เลยทำให้มีวัยรุ่นเสียชีวิต 1 รายค่ะ แล้วก็มีบาดเจ็บอีก 2 รายด้วยกัน เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลนะคะ ก็บาดเจ็บอีก 2 ราย ส่วนผู้บาดเจ็บที่ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุทำร้ายเนี่ยก็ทยอยเดินทางเข้ามาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะ คนที่โดนลูกหลงในเหตุการณ์ครั้งนั้น มีคนที่ไปหาหมออยู่พอดีนะคะ ก็ต้องมีคนที่โดนลูกหลงไปด้วยเหมือนกันค่ะ ล่าสุดไปดูเรื่องของการดำเนินคดีวันนี้ตำรวจสภ.สำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมีทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ ทั้งหมดเนี่ยกว่า 11 คนนะคะนำตัวมาสอบเคร่งเครียดเลยค่ะ เพื่อจะหาตัวผู้ที่ก่อเหตุรายที่เหลือนะคะตำรวจก็จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยในข้อหาร่วมกันชุลมุนต่อสู้กันจนเป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ และดำเนินคดีกับกลุ่มที่ยกพวกมาทำร้ายกันภายในโรงพยาบาลในความผิดร่วมกันบุกรุกสถานพยาบาลในยามวิกาลร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจค่ะ ขณะที่ทางฝั่งของรุ่นพี่ของกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็มาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคะ มาบอกว่าขอโทษแทนน้องๆของพวกเขาที่ว่าไปทะเลาะวิวาทกันในที่โรงพยาบาล การกระทำครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ขอโทษหมอขอโทษพยาบาลที่รุ่นน้องของผมเนี่ยเข้าไปทำร้ายด้วยก็อยากจะให้สังคมให้โอกาสเพราะว่าตนเนี่ยยังคาใจอยู่เลยว่าทำไมทางโรงพยาบาลเนี่ยรักษาน้องของตนเองช้านักเพราะว่าตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยฟ้ายังไม่มืดแต่ว่ากว่าจะได้รักษาจริงก็ค่ำซะแล้วนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่วัยรุ่นเนี่ยบุกไปตีกันในโรงพยาบาลแต่ต้องเรียนคุณผู้ชมค่ะว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเราเห็นเรื่องของวัยรุ่นที่ไปตีกันในโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้งนะคะวันนี้ทาง workpoint today ก็เลยนำมาให้ดูด้วยว่าในช่วงเวลาสักประมาณภายใน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ไหนเด่นๆบ้างนะคะอย่างเช่น เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะปี 2562 ก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ที่จังหวัดอ่างทองเช่นเดียวกันนะคะครั้งนั้นเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นบุกเข้าไปในห้องฉุกเฉินเหมือนกันค่ะก็ไปทำลายข้าวของจนเกิดความเสียหายภายในโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะสุดท้ายก็มีการดำเนินคดีนะคะแล้วก็ศาลเนี่ยตัดสินจำคุกแต่ว่าเนื่องจากมีการให้การรับคำสารภาพนะคะก็เลยลดโทษลงเหลือกึ่งหนึ่งค่ะ รูปการของคดีที่คล้ายๆกันเนี่ยมีหลายต่อหลายครั้งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมีการวิเคราะห์ออกมาค่ะจากทีมข่าว workpoint today ว่าสาเหตุหลักนะก็จะมีเรื่องของความคึกคะนองที่เกิดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นหลักนะคะ รวมทั้งกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีความรักพวกพ้อง รักรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ แล้วก็รักศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อคนในกลุ่มก๊วนเดียวกัน กลุ่มเพื่อนกัน กลุ่มรุ่นพี่รุ่นน้องกันโดยที่ จะให้ใครมาหยามศักดิ์ศรีไม่ได้นะคะอันนี้คือพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นที่มักจะยกพวกตีกันนะคะ ขณะที่สถิติสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปดูย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่ปี 2555 ถึงปี 2562 ค่ะ เกิดเหตุรุนแรงในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะถึง 51 ครั้งด้วยกัน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิต 3 คน บาดเจ็บ 13 คน ส่วนประชาชนเสียชีวิต 7 คน แล้วก็บาดเจ็บ 43 คนค่ะ ยอดที่สูงที่สุดคือปี 61 ค่ะ ทั้งหมด 17 ครั้ง รองลงมาก็คือปี 62 นะคะ 12 ครั้ง ซึ่งเรื่องนี้ทางนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ประกาศอย่างแข็งกร้าวเลยค่ะ เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาบอกว่า ทางกระทรวงเนี่ยยืนยันว่าจะดำเนินคดี จะไม่มีการยอมความกับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ก่อความรุนแรงในโรงพยาบาล ขอความร่วมมือประชาชนป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุนแรง เพื่อให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไว้ใช้ดูแลผู้ป่วย แล้วก็จะต้องปลอดภัย ทั้งกลุ่มแพทย์กลุ่มพยาบาลเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เป็นคนที่ช่วยชีวิตผู้อื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บุกเข้ามาในโรงพยาบาล แล้วมาก่อเหตุชุลมุนกันมาทำร้ายร่างกายกันภายในโรงพยาบาล ซึ่งควรจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการรักษาชีวิตคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้สังคมค่ะตั้งคำถามว่าการชำระคดี และบทลงโทษมากพอที่จะยับยั้งเหตุอาชญากรรมในรูปแบบนี้ได้หรือไม่ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ